งูนะครับเลื้อยขึ้นไปบนต้นลำไยสูงกว่า 20 เมตร แต่เจ้าหน้าที่จะไปตามจับ ประทานโทษเถอะนะครับงูเนี่ยจับในพื้นบนพื้นก็ยากอยู่แล้วแต่ว่างูเหลือมตัวเบ้อเริ่มตัวนี้เลื้อยไปนะครับเขาจะจับกันอย่างไง มีภาพมาให้ดูนะครับและก็จะจับได้หรือไม่นี่เห็นไหมต้นลำไยคุณบรรจงนะครับเนี่ยสูงมากกว่า
อืม
20 เมตรเบ้อเริ่มเลยอยู่ที่ลำปางเนี่ย
โอ้โฮ
มันมีงูเหลือมตัวหนึ่งเขาบอกว่ามันเลื้อยขึ้นไปข้างบนเจ้าของบ้านอยากจะให้ไปจับหน่อย
ครับ
คนจะปีนต้นไม้ไปจับงูเนี่ยไม่ได้แน่ๆ ก็ต้องพึ่งพารถกระเช้าโอ้โหนี่งานใหญ่เลยงานใหญ่เลยนะครับเนี่ยจับงูตัวเดียวต้องปิดถนนนะครับเพื่อให้รถกระเช้าเนี่ยมาจอดแล้วก็ขึ้นไปแล้วดูนะนี่จังหวะจับได้ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับงูงูเนี่ยรัดแขนเจ้าหน้าที่เหมือนกันต่างคนก็ต่างรัดฝ่ายเจ้าหน้าที่จับส่วนงูนี่ก็รัดว่าอย่างนั้นเถอะเอาสู้กันดูสิสู้กันดูสิดูงูนะครับเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าขาก็มีนี่นะครับใหญ่กว่าขาด้วยซ้ำไปเนี่ยนะเอาหาวิธีการคนสองคน งูหนึ่งตัวรถกระเช้าอีกหนึ่งคันบนต้นลำไยสูง20 เมตรอ้าวนี่จับพอจับปั๊บเนี่ยงูก็รัดแขนเจ้าหน้าที่เลย ดูดูดูอ้าวอ้าวอย่าขืนอย่าขืนอย่าขืนนานๆจะได้ขี่กระเช้าสักทีนึงอย่าขืนอย่าขืนนี่ จับได้ปั๊บทั้งคนทั้งงูก็ลงที่กระเช้า
อืม
นี่อ้าวลงที่กระเช้าอ้าวรถกระเช้าก็ลงมาครับนี่แบบนี้ จะให้ลงเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นเลื้อยแต่เวลาลงเนี่ยลงรถกระเช้าไม่อยากจะลงหรือยังไง
ครับ
นี่สุดท้ายก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันต่อไป
ค่ะ
อ๋อ